สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวไอ้ ฟังก์ชันของตัว GEARELEC GX12 นะครับ หลังจากคลิปก่อนหน้านี้เป็น unbox มาดูกันเลย นี่หน้าตาต่อหูฟังเลยประมาณนี้ นี่ลำโพง ไมค์ โอเค มาเปิดเครื่องกัน กดปุ่ม นี่รูปที่มีรูปเปิดปิดค้างไว้ ประมาณ2 วิ ปึ๊บ เราก็มาเปิดที่โทรศัพท์เราครับ เปิดบลูทูธ อันนี้ผมต่อแล้วนะ นี่ GEARELEC GX12 นี่จะเปิดตอนแรกต้องกดปุ่มเนี้ยค้างไว้ประมาณ4 วิ ปุ่มตัว M เนี่ยครับ เพื่อให้บลูทูธมันเปิดการทำงาน พอมันเปิดการทำงานปุ๊บ มันก็จะขึ้นมา ถ้าเปิดแค่ปุ่มนี้ ไอชื่อบลูทูธตัวเนี้ย มันจะไม่ขึ้นมา ต่อไม่ได้ เราต้องมากดตัว M เนี่ยประมาณ4 วิ 4 วิปุ๊บ ไฟก็จะกระพริบ แล้วเราก็จะเจอชื่อนี้เลย GEARELEC GX12 นะครับ เรียบร้อยปุ๊บ มา ต่อเสร็จเรามา เปิดเพลง ลองฟังลำโพงดูครับ แป๊บแป๊บ มา จู นี่ผมนี่จะเล่นเพลง ลดเสียง เพิ่มเสียง มีเพลง พอละจะติดลิขสิทธิ์ ต่อไปจะเป็นฟังก์ชันของ จะบอก ฟังก์ชันต่อไปเป็นฟังก์ชัน บอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ กดรูปหมวกกันน็อก บวก กับตัว M ด้านหลังค้างไว้ ไม่ต้องค้างกดปล่อย
Power over 50%.
จะบอกแล้ว ต่อไปก็จะเป็น ฟังก์ชันของ การเปิดของ FM ฟังวิทยุ กด ตัวปุ่มลบ กับบวกเฮ้ยไม่ใช่กับ M ค้างไว้2วิ มันจะพูด Radio Mode มันจะบอกชื่อ บอกสัญญาณ คลื่นนั้นด้วยว่าคลื่นเป็นคลื่นที่เท่าไหร่ กดปุ่มบวกค้างเพื่อเปลี่ยน ช่องสัญญาณ เห็นไหมได้ยินไหม มันจะบอก เรียกว่าคลื่นอะไร เจ๋งนะถือว่าเจ๋ง
แจกตุ๊กตา ลาบูบูซึ่งกำลังเป็นที่นิยมอยู่ขณะนี้ ก็ในรูปเนี่ยเป็น
ต่อไปนี่ มันจะสลับกันได้นะระหว่างวิทยุหรือกับเพลงเนี่ยกดตัวเนี้ย ปุ๊บมันจะกลับไปเล่นเพลงใหม่ แต่ถ้ากด กลับอีกทีนึงเดี๋ยวกลับไปวิทยุ รอแป๊บนึง จะกลับไปวิทยุ
กลาง
เห็นไหม
กลางกันละกันก็อาจจะสะสมโมเดลสะสม
ต่อไปเป็นวิธีปิดโหมด
เดี๋ยวนี้เขามีของเล่นที่เป็น art toy เป็น figure แบบนี้นิยม
ก็กดเหมือนเดิม
ล่าสุดในสภาเนี่ยมีการ
ลบ ตัวลบกับตัว M ค้างไว้
อันนี้ก็อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวเอามาสนุก
2 วิ
ให้ได้เห็นนะครับ
จะพูด radio off ปึ๊บ ทีนี้ก็ออกจากฟังก์ชันของ FM เรียบร้อย ทีนี้ ต่อไปเป็นฟังก์ชันต่อไป ลืมบอกเมื่อกี้ไอ้ฟังเพลงอะ ถ้าเราเปิดเพลงอยากให้เดินหน้าถอยหลังแท็กใช่ไหมทำได้นะ กดลบค้างไว้มันจะไปเพลงก่อนหน้านี้ แต่ถ้ากดบวกอ่ะมันจะไป เพลงถัดไป เพลงเมื่อกี้ กด พอก่อน <laughs> ติดลิขสิทธิ์ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดู ฟังก์ชันต่อไป ต่อไปฟังก์ชันของตัวไฟที่เราเห็นกันนะ ที่ว่ามีหลายสีอะมาที่เปิดนะ กด บวกกับ M ค้างไว้2วิ จะเสียงตืดๆขึ้นมานี่ไฟติดแหละ แต่ถ้าเรากด บวกกับ M หนึ่งครั้ง รูปแบบไฟจะเปลี่ยนไป สีด้วย กดทีนึง จะเป็นไล่เท่ไล่ไปไล่ครับ อันนี้จะเปลี่ยนสีเรื่อยๆพริบ พริบพริบพริบ เฮ้ยนี่สีน้ำเงินกับแดงกระพริบสลับกัน <coughs> กดที อาจจะเป็นแบบค่อยๆหรี่แล้วก็สว่าง ใช่ไหมใช่ด้วยหรี่แล้วก็สว่าง ต่อไป น่าจะเป็นเปลี่ยนสีแล้วนะคิดว่า อ๋อฟังก์ชันนี้มีกระพริบนี้อยู่คิดติดค้างนะ มันจะค่อยเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแน่ๆ ตอนนี้สีแดงกระพริบ อันนี้ไล่เอาเข้า มันจะเข้าลูปเดิมแล้วโอเค ต่อไปpanel light color นะ กด บวกกับลบ น่าจะเปลี่ยนสี เห็นไหมมันจะกลายเป็นสีเขียว เห็นไหมเป็นสีไปเรื่อย ปึ๊บ ต่อไปเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการโทรนะครับ นี่เราเห็นเลย ถ้ากดหนึ่งทีอ่ะ จะตอบ รับสายทันที ปึ๊บคนโทรเข้ามาใช่ไหมกดนี่รูป เปิดปิดเครื่องเนี่ย ครับกดค้างไว้2วิจะ reject หาเบอร์ล่าสุดโทรกลับไป ถ้าจะวางสายกดปุ่มนี้ทีหนึ่งจะเป็นวางสาย อ๋อ last number only connect a phone อันนี้น่าจะเป็นวางสายมากกว่าดูผิด อ่านผิด <laughs> reject นะวางสาย อันเนี้ย จะโทรหา เบอร์ล่าสุด อันนี้เทิร์น มันจะเป็นระบบ auto นะถ้าเรา เขาเรียกว่าอะไรโทรมา10เกิน10วิอ่ะ หลังจาก10วิไปแล้วมันจะรับสายอัตโนมัติ ซึ่งมัน เซตมา ตั้งแต่ เป็นค่า default ของตัว โรงงานแล้วที่มันจะรับอัตโนมัติแต่ถ้าใครไม่อยากให้มันรับ auto ก็ วิธีก็นี่กด M กับเปิดปิดเครื่องค้างไว้2วิ มันก็จะมีเสียง เปิดปิด อัตโนมัติ ประมาณนี้ ของฟังก์ชันของการโทรนะครับ อันนี้ไม่ได้มีโทรศัพท์ โทรไม่สะดวกโทรนะครับ โอเคเดี๋ยวไปฟังก์ชันต่อไป ต่อไปจะเป็นการอินเตอร์คอมกันนะครับ สองเครื่องนี้ ต่อกันอินเตอร์คอมเพื่อ ให้คุยกันได้ เปิดเครื่อง จะบอก connect device connected นะครับ เปิดเครื่องนึงเหมือนกัน ไปติดใช่ไหมติดปุ๊บ เรามากดที่นี่หมวกกันน็อค ที่เครื่องหนึ่ง กดหนึ่งที ปุ๊บแต่เราก็จะมีสีเขียวกระพริบ เรามากดตัวนี้หนึ่งที ปุ๊บ รอสักแป๊บหนึ่ง
Intercom connected.
มันจะบอกว่า2อันได้เชื่อมต่อกันแล้ว two intercom connected ตอนนี้เราก็สามารถ คุยผ่านกันได้แล้ว กดปุ๊บ หลังจากต่อกันแล้ว แล้วถ้าจะคุยกัน มันต่อเสร็จปุ๊บมันก็คุยได้เลยนะที่จริงอะ แต่ถ้าเหมือนว่ามันจะกดเรียก หากันไม่ได้นะเพราะมันเรียกว่าอะไรมัน คุยด้วยกันได้ตลอดอะแต่ว่า ถ้าจะปิดเสียงชั่วคราวอะทำได้ ปิดเสียงหมายถึงปิดเสียงตัวนี้นะฝั่งตรงข้ามอะ ที่จะไม่ได้ยินเสียงกันอะไรเงี้ย ก็กดตรงเนี้ย2ที จะปิดเสียงไมโครโฟน แต่ว่าเราต้อง ก็คือฝั่งนี้ก็กด เหมือนมันเป็นปุ่มกดเงียบเสียงเฉยๆมันเรียกหากันไม่ได้แบบ กดตัวนี้ เพื่อเรียกมาหาตัวนี้ต่อนี้ไม่ได้นะ พยายามลองทำแล้วทำไม่ได้ แต่ว่า มันคือไงมันเปิดได้ตลอดแหละเวลาฟังเพลงไงมันฟังเพลงอยู่ใช่ไหม มันก็จะแบบ เราคุยไปด้วยได้นะระหว่างฟังเพลงอ่ะ อันนี้มันก็ดีนะ เดี๋ยวลองดู ได้ยินเพลงใช่ไหม ฮัลโหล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 1 2 3 1 2 3ก็ได้ยินเสียงผมนะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย คือแบบว่ามัน พูดไปได้ฟังเพลงด้วยกันได้อะนั่นแหละ ผมก็ไม่เข้าใจนะ <laughs> งงเหมือนกันว่าทำไมมันกดเรียกหากันไม่ได้ แต่ต้องศึกษาใช้งานสักระยะ ต้องลองดูกันไปก่อน โอเค แต่ต่อไปจะเป็น Music Sharing นะครับ ต่อไปจะเป็นMusic Sharing นะครับ ก็คือ เครื่องนี้ฟังเพลง ก็แชร์ให้สามารถเครื่องนี้ฟังเพลงได้ด้วย แต่กรณีนี้คือ เครื่องนี้ต้องไม่ต่อโทรศัพท์นะ เครื่องที่2จะต้องไม่ต่อโทรศัพท์ ต้องมีเครื่องที่1ที่ต่อโทรศัพท์เท่านั้น โอเค เราต้องเปิดเครื่อง A กับ B แล้วก็ต่อให้มัน connect กันอย่างกับ ก่อนหน้านี้ที่สอนกันให้มันการ connect กันระหว่าง2เครื่อง วิธีการทำ Music การแชร์เพลง Music Sharing แชร์เพลงไปเครื่องหนึ่งนะครับ กด รูปหมวกกันน็อก แล้วก็ตัว M ค้างไว้2วิ ไม่ใช่สิ2วิ เรียบร้อย นี่ เพลงดังแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้เพลงที่นี่ก็ดังแล้ว2เครื่อง ประมาณนี้ แล้วเวลาเรา เปลี่ยนเพลงอ่ะ เพลงก็จะเปลี่ยนตาม เสียงมันเลยจะดีเลย์ห่างกันประมาณ 0.5 ไม่ถึง5วิอ่ะ 3-4 วิ ประมาณนั้นนะ2วิได้ประมาณเนี้ย เพิ่มเสียงลบเสียงนี่คือแยกเลยนะ อันนี้จะเบาจะดังก็แล้วแต่ ต่อไปเป็นการ ออกจากโหมด แชร์เพลง ก็กด หมวกกันน็อก สับตัว M ค้างไว้3วิ ในที่นี้ในหูฟังมันจะบอกว่า stop sharing music หรือหยุดแชร์เพลงนะครับ ก็ประมาณนี้ ทั้ง2ตัว ก็เดี๋ยว ช่วงจะได้เอาไปใช้จริงๆ ทดสอบ วิ่งทางใต้นะครับ ไปสุราษฎร์ นครศรีธรรมราช ชุมพร เราจะไปลองเทสกันดูว่ามัน จะเป็นยังไง โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ